ตอนที่ฉันฝึกสอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคเหนือ โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ชิดกับเชิงเขา และเป็นโรงเรียนประจำเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไปบางส่วน วันแรกที่มาถึง ฉันก็สังเกตเห็นว่า อาคารเรียนฝั่งตะวันตกถูกปิดเงียบ ไม่มีใครเข้าใกล้ ครูในโรงเรียนบอกแค่ว่า อาคารนั้นไม่ใช้แล้ว มันเก่า และอาจไม่ปลอดภัย แต่สิ่งที่ทำให้ฉันแปลกใจคือ ทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็น ฉันจะเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียนมัธยมต้น เดินเข้าไปในอาคารนั้นเงียบๆ เธอไว้ผมยาวประบ่า ใส่รองเท้าหนังที่ดูเก่า แต่สะอาด เธอเดินผ่านลานว่างหน้าตึก โดยไม่มีใครสนใจ หรือหันไปมองเลยสักคน วันหนึ่ง ฉันตัดสินใจถามเด็กนักเรียนในห้องเรียนว่า เด็กคนนั้นเป็นใคร ทุกคนเงียบ ก่อนที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะกระซิบเบาๆว่า ครูเห็นพี่แป้งเหรอคะ ฉันงง พี่แป้งคือใครเหรอ คำตอบที่ได้คือ พี่แป้งเคยเป็นหัวหน้าห้องมสองของที่นี่เมื่อสิบปีก่อน เธอเป็นเด็กเรียนดี ขยัน และเป็นที่รักของคุณครู จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอหายตัวไปหลังเลิกเรียนวันศุกร์ และไม่มีใครเจอเธออีกเลย มีเพียงเสียงเดียวที่ได้ยินจากในอาคารตะวันตก เสียงของเด็กผู้หญิงนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าชั้น เหมือนเธอยังเรียนอยู่ในชั้นเรียนสุดท้ายของเธอ ตลอดไป ฉันลองเดินเข้าไปในตึกนั้นในวันศุกร์หลังเลิกเรียน ประตูเปิดเองช้าๆ มีฝุ่นและกลิ่นอับจนแทบหายใจไม่ออก แต่ในห้องเรียนสุดทาง ฉันเห็นหนังสือเรียนภาษาไทย วางอยู่บนโต๊ะครู มีรอยดินเปื้อนหน้าแรกเหมือนคนเพิ่งเปิดอ่าน และฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูของฉัน พร้อมกับไออุ่นๆ ครูขา หนูตอบข้อนี้ได้ค่ะ หลังจากวันนั้น ฉันไม่เคยเข้าไปที่นั่นอีกเลย แต่ทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็น ฉันยังคงเห็นเด็กหญิงคนเดิม เดินเข้าไปในอาคารร้างเงียบๆ พร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ไม่ควรมีใครได้ยิน